ลูกๆพระภิกษุสามเณร ผู้สอบได้ปริญญาธรรมและลูกอุบาสกอุบาสิกา ผู้สอบได้บาลีศึกษาทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันที่หลวงพ่อมีความสุข และปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีลูกพระภิกษุ สามเณร ลูกอุบาสก ลูกอุบาสิกา สามารถสอบได้ปริญญาธรรม9ประโยค6ประโยค3ประโยค และบาลีศึกษา9ประโยค6ประโยค3ประโยค จนปรากฏเป็นที่ยกย่องทั่วทั้งสังฆมณฑล และนำชื่อเสียงมาสู่หมู่คณะ ตลอดจนเป็นความปลื้มปิติยินดีแก่พ่อแม่พี่น้องและญาติมิตรทั้งหลาย
สาธุ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อให้ความสำคัญและส่งเสริมการศึกษาภาษาบาลี เพราะเห็นว่า ภาษาบาลีมีความสำคัญมาก และคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถูกรวบรวมไว้ในภาษาบาลี ผู้มีบุญมากเท่านั้น จึงจะได้ศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่นี
สาธุ
้ ศึกษาเรื่องเป้าหมายของชีวิตคืออะไร จะดำเนินชีวิตอย่างไร ไปสู่เป้าหมายหรือไปสู่ปรโลกอย่างสวยงามปลอดภัย และก็มีชัยชนะ หรือไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้อย่างไร ซึ่งไม่มีการสอนในสถาบันต่างๆทางโลก ยิ่งเรียนสูงสูงขึ้นไป แม้จะเป็นปริญญาตรี โท เอก ก็ไม่มีการสอนในสิ่งเหล่านี้เลย ยิ่งเรียนทางโลกสูงสูงขึ้นไป ก็ยิ่งห่างไกลจากแสงสว่าง ห่างไกลจากวิชาความรู้ที่สำคัญ ที่จะช่วยให้มีความสุขทั้งในปัจจุบันและในอนาคต หรือแม้ละโลกกันไปแล้วก็ดี มีความสุขในสังสารวัฏ สุดท้าย ก็ได้บรรลุจุดหมายปลายทางของชีวิตคือมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้น หลวงพ่อขอยืนยันว่า ผู้มีบุญเท่านั้น ที่จะได้ศึกษาภาษาบาลี
สาธุ
ซึ่งเก็บรวบรวมพุทธวจนะ คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ เวลาเข้าห้องเรียน ได้ฟังสิ่งที่พระอาจารย์ท่านสอน เหมือนได้นั่งอยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่ออยู่กับสิ่งที่บริสุทธิ์ และสูงส่ง ใจก็พลอยสูงส่งและบริสุทธิ์ตามไปด้วย และยังได้วิธีการที่จะปฏิบัติตัว ให้เป็นแบบเดียวกับพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ในวาระโอกาสนี้ หลวงพ่อ ขออนุโมทนา และขออำนวยพร ให้ลูกพระภิกษุสามเณร ตลอดจนลูกอุบาสกอุบาสิกา ที่มารับการมุทิตาในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความสมบูรณ์พร้อมทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศ สรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ
สาธุ
บุญเก่าหนุนนำให้ฉันเป็นนักศึกษา เล่าเรียนวิชา ภาษาบาลี ดุจดังแก้วมณี ที่บันทึก คำสอนพระศาสดา ทุกตัวอักษรคือตัวแทนพระสัมมา ฉันจะศึกษาด้วยความเคารพบูชา ดังนั่งต่อหน้าพระพุทธองค์ กว่าจะมาเป็นคำสอนอันล้ำค่า ที่ไม่มีความรู้ใด ยิ่งกว่า พระศาสดา ต้องสร้างบารมี มาแสนนานฉันจะตั้งปณิธาน เราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม ฉันมีปิติและภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นนักศึกษาภาษาบาลี ฉันจะเป็นศิษย์ที่ดี เรียนพระบาลี จากพระอาจารย์ฉันจะตั้งปณิธานเราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม ฉันจะตั้งปณิธาน เราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม จะไม่หวัง แค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม เพื่อจะน้อมนำพระธรรมสั่งสอนตัวเอง
ธุ